โปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาวครับผม มาแล้วครับโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาวนะครับ มีดเหน็บพร้อมฝักนะครับราคาชุดละนะครับมีดพร้อมฝักราคาชุดละชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม นี่เลยครับสวยๆงามๆเลยนะครับ แนวดำดุหรือว่าสีฝักไม้ธรรมชาตินะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ความยาวของใบมีดจะเท่ากันหมดนะครับทุกเล่มนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็ง ด้วยน้ำมันนะครับความยาวทั้งหมดจะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ โดยประมาณนะครับ สองจุดสาม นิ้วนะครับสันก็จะเท่ากันหมดนะครับประมาณเจ็ดมิลนะครับไล่ปลายนะครับเห็นไหมครับ เก็บงานดีมากนะครับ ตัวนี้กรีดร่องเลือดไว้ตรงสันมีดนะครับ ด้านละหนึ่งร่องนะครับ ใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกสแตนเลสนะครับ หมุดทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับแต่ทำสีดำไว้นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นรับลมหนาวครับ บ้านเพื่อนๆหนาวกันหรือยังครับ สีดำนี่เราไม่ต้องดูแล้วเพราะมันเหมือนกันนะครับส่วนสีไม้นะครับ จะแตกต่างกันที่ลายไม้นะครับ นี่เลยครับลายไม้ประดู่นะครับ ทุกเล่มถักโดยหวายเทียมนะครับ เป็นพลาสติกสังเคราะห์นะครับสำหรับงานจักสานนะครับรับประกันว่าทนกว่าหวายจริงนะครับ ทนกว่าหวายจริงแล้วไม่ขึ้นราด้วยนะครับเห็นไหมครับ หวายจริงขึ้นราแล้วก็ดำนะครับไม่สวยนะครับ นี่ครับ เท่ากันหมดทุกเล่มนะครับเดี๋ยววัดความยาวครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วเท่ากันนะครับเห็นไหมครับ ความกว้างเห็นไหมครับ สองจุดสาม นะครับ สันเจ็ดมิลครับไล่ปลาย สวยงามมากๆครับ นี่ครับลายธรรมชาติเนื้อไม้ธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำฝักเองเลยนะครับนี่ครับซื้อเป็นชุดไปเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่เล่มต่อไปครับ เดี๋ยวให้ดูแต่สีเนื้อไม้นะครับ นี่ครับอีกด้านครับ เอาเล่มสุดท้ายนะครับ ด้านครับ ตัวนี้มีลายตาไม้สวยนะครับนี่ครับ เอาเลยครับ ราคาโปรโมชั่นต้อนรับลมหนาวนะครับ ชุดนี้มีไม่เยอะนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ มีดเหน็บเหล็กแหนบนะครับ พร้อมฝักไม้ประดู่นะครับ มีทั้งรมดำและก็สีธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ